สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราวง
หลับคาซอย
หลับคาซอยครับ
ตีคุงรายงานตัวครับ
ปอหลับคาซอยครับ
ตัวหลับคาซอยครับ
เรากลับมาคึกคักนะครับเนื่องจากน้องคนนี้กลับมาแล้วน้องนูขมิบตูดโชว์นะครับ <laughs> น้องหน้าตาเคร่งเครียดพอดีน้องเพิ่งออกจากคุกมา
ติดคดีอะไรครับ
ขโมยยกทรงไปดม <laughs> นี่ก็เริ่มจะครบทีมแล้วเป็นไงกันบ้างครับหลังจากห่างหายกันไปจากวงการ
ติดคุกครับ
ผมก็ไปเยี่ยมเขามาครับ
โอ้เหมือนรู้สึกว่าฟันเหยียดเล็บผมนะเนี่ย
ไม่ยุ่งอะไรกับส่วนล่าง
อ๋อโอเค
เอาส่วนข้างบนไว้ก่อนดูดีกว่า
ส่วนข้างบนนะครับก็นี่ติดคุกอันนี้ไปเยี่ยมนะครับผมไปประกันตัวเช่นเดิมนะครับวันนี้หลับคาซอยเราก็อุดมการณ์ของเราคือเน้นฮาแต่อย่าถามหาความพร้อมนะครับแล้วก็จะเอาเพลงของชาวบ้านชาวช่องเนี่ยครับมาครับ
มายำให้ท่านได้
มายำแบบยำ
เสพสมกันครับ
ปับปับปับก็เพิ่มความเครียดให้กับทุกคนนะครับแล้วก่อนหน้านี้พอดีมีแฟนคลับจากที่ไหนไม่รู้ครับมาคอมเมนต์แต่คอมเมนต์ไม่มีหรอกครับก็ถามว่าทำไมชอบใส่แว่นดำร้องเพลงเล่นกีตาร์กันบ้างคือเรามีเหตุผลของเรานะครับก็เลยมาร้องเพลงบอกก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา เป็นไงครับทราบแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมถึงต้องใส่แว่นดำนะครับเพราะเนื่องจากมือกีตาร์มันก็ไม่ได้คอร์ดครับผมก็ไม่รู้เนื้อครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนื้อหายากครับ
เนื้อหมูหรือเนื้อไก่ครับ
เนื้อที่เอามายำกัน
ผมก็ปลูกไว้ที่บ้านนะพี่เนื้อหมูเนื้อไก่นี่แหละ
จริงเหรอ เนื้อบ้านแกดีว่าปลูกได้แหมใบไปแฉกๆนะห้าแฉก
ธงชาติแคนาดาครับ
แม่งเสี่ยงคุกแล้วเนี่ยอารมณ์เราได้นะวันนี้อยากเมามากอยากจะเมาเพียงสองลีครับมีเพียงสองเราจุ๊บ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 เฮ้ยโอ้แม่งใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
เดี๋ยว แม่งเก็บเลยกู
วันนี้เรามากันในบทเพลงแบบแนวเปิดประตูไม่ได้นะครับ
ทำไมครับมันล็อกเหรอ
คุณจะมาแก้ทำไมให้เจ้าแป้งกันดีวะวันนี้เรามากันในเพลงแนวเปิดประตูไม่ได้นะครับ
ทำไมครับพี่
ล็อกครับ
อ๋อแนวล็อก
เพลงนี้ก็เป็นเพลงของล็อกรุ่นใหญ่ชื่อเพลงหลอกใช้ของน้าหลังล็อกเคสตรานะครับถ้าใครเคยฟังก็บ่งบอกอายุเลยว่าท่านอายุประมาณ 40-50 up แล้วเพลงนี้ผมก็เหมือนเดิมครับไม่เคยฟังพอดี
เพิ่งมาเปิดฟังเมื่อกี้เหมือนเดิม
ถูกต้องครับแหมก็มีเนื้อจ่ออยู่ขนาดนี้ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่าโดนหลอกใช้อ่ะสุดท้ายแค่แบบเขามาหวังเรือนร่างกายาของเราอ่ะสุดท้ายเขาแค่หลอกใช้เราเป็นทางผ่าน
ผู้หญิงเขาหลอกฟันเรา
ใช่ครับฟันฉับฉับเลยถึงว่าช่วงนั้นแม่งเดินเข้าบ้านไม่ได้ต้องตะแคงหัวเข้าเลยแม่งขาวติดประตูนี่
เรื่องนี้พวกผม โดนหลอกฟัน พี่
<laughs> เป็นกวางนะครับเป็นกวางเป็นกวาง
ผมว่าควายนะพี่
เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะครับเพลงหลอกใช้ของหลังล็อกเคสตราครับผม
อ้าว รับ
โอเคโทษที ขึ้นจีเลยขึ้นจีเลย
ดี
อยากลองใจ ของเธอแน่นอนแค่ไหน วัดใจกันสักหน่อย ปล่อยให้น ยิ่งเสี่ยงขอเพียงได้รู้ฉันหรือเธอใครแน่จริง เพราะเธอทำให้หวั่นใจ ยิ่งวัดใจเธอยิ่งรู้ แอบซ่อนความหลอกลวงไว้ลึกๆภายใน เธอต้องการเพียงหลอกปากปาก ตั้งใจทำทุกอย่างหวังดีต่อเธอ แล้วเธอทำฉันเจ็บ เจ็บก็ยอมให้หลอกไม่เคยบอกใครเก็บเอาไว้เพียงผู้เดียว หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่กลาง ตรงที่แรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่กลาง ตรงที่แรงเฝ้าคอยเฝ้า คอย ตั้งใจทำทุกอย่างหวังดีต่อเธอ แล้วเธอทำฉันเจ็บ เจ็บก็ยอมให้หลอกไม่เคยบอกใครเก็บเอาไว้เพียงผู้เดียว เพราะเธอทำให้หวั่นใจ ยิ่งวัดใจเธอยิ่งรู้ แอบซ่อนความหลอกลวงไว้ลึกๆภายใน เธอ ต้องการเพียงหลอกใช้ เพราะเธอทำให้หวั่นใจ แม่งไงมาไม่มา ยิ่งวัดใจเธอยิ่งรู้ จะปิดทำไม แอบซ่อนความหลอกลวงไว้ลึกๆภายใน เธอต้องการเพียงหลอกใช้ ต้องการเพียงหลอกใช้
พี่แอดหรือพี่หลังเนี่ยตอนท้ายเนี่ย
พี่อ่ำนะ โอเคครับบ๊ายบายไปก่อนครับ